ไปเที่ยวไปให้ไปหน้าบ้าน
เอาละครับ สวัสดีครับ โควิดมาแห้งครับช่วงนี้ โควิดมาแห้งปิดสะพานเลยครับงานเข้าแล้วครับ มาเลี้ยงงัวจังได้ละบาทนี่ไปว่าได้ครับ ไปว่าได้มาว่าได้แล้วบาทนี่ นี่ครับสงสัยจะเลี้ยงฟังนี่แหละครับเนาะ ไล่ลงทางทางนี่ไปก่อนครับ จำดาวไว้ครับเนี่ย ครับปิดเรียบร้อยครับนะมาท่านมีป้ายครับนะเริ่มต้นมือนี้เป็นมือแรกครับ ป้ายว่าท่านมีเดี๋ยวผมจะเอาป้ายมาติดทีหลังครับเนาะ อันนี้ก็ปิดชั่วคราวไปก่อน การลดแรงครับมา เอาไปเบิ่งงัวเขาเลี้ยงอยู่ฟังพูดละบัดนี้ ฟังพูดแล้วครับบ่ได้ขามนะครับบัดนี้ ครับลงนี้ครับ ผ่านสะพานบ่ได้ลงนี้แทนครับเนาะ
เอารถไปแล้วก็ไปถ่ายอยู่สามพุทธไปประทัดงัวได้นี่
นี่ครับเลี้ยงข้างใต้แล้วครับนี่ ย่างดิ ย่างได้ย่างได้ มาครับ ลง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  อ่าครับ ลงน้ำขามน้ำครับขามน้ำ
ว่าอีวันนะ
โมหูเด้
มันบ่ปล่อย
อย่านบ่ปล่อยอยู่เขาได้ยินประกาศจะได้ล่ะ
แม่ว่ามันสิไปวัดบ่พริกได้ติจังซี่
ไปบ่ได้แล้ว ย่างเอา ใส่ขี่เรือเรือขามฟากได้นี่ ขี่เรือขามเอา
ผู้นึงไปตัดใหม่แล้วอยู่เจ้านี่
ฮะ
เพิ่นไปตัดใหม่มื้อเช้าเคยมาได้
มาบ่ได้แล้ว เขาล็อกแล้ว เขาประกาศอยู่มื้อเช้านี่
บ่าอัดหางว่าอัดจังซี่
มันเขตเด้
ให้บ่มันจะมาอัดทาง
นะครับ เดี๋ยวเลี้ยงฟังนี่แหละครับวันนี้ บ่ได้ขามแล้วครับวันนี้ ครับก็มื้อนี้ก็สิได้ลงเลี้ยงแถวนี้นะครับเนาะ เจอเคอร์ฟิวนะครับ ประกาศปิดจังหวัดก็เลยบ่ได้ข้ามไปครับนะ เฮาก็สิเลี้ยงอยู่เลาะๆป่าแถวนี้ครับ ฟังปากเจ้าของครับนะเขตร้อยเอ็ดไป ถ้าข้ามไปมันเลี้ยงบ่ได้ครับ พอกันซ้ำนี้ครับวันนี้นะ ขอบคุณที่ตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ